One, two, three, four.
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ปกติเวลาเรามีคดีความกันเนี่ย ใครอ้างอะไรก็ต้องหาหลักฐานมายืนยันเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หลักการทั่วไปก็เป็นแบบนั้นเลย
แต่เคยสงสัยไหมคะว่า บางทีมันก็มีเหมือนเออทางลัดนิดหน่อย ที่กฎหมายเข้ามาช่วยสันนิษฐานบางอย่างไว้ให้ก่อนเลยทำให้ฝ่ายหนึ่งเหมือนเบาแรงไปได้เยอะเหมือนกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหลักภาระการพิสูจน์ กับข้อสันนิษฐานตามกฎหมายนะคะ โดยเฉพาะที่พูดถึงในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงกันแน่ โดยจะอิงจากทั้งตัวบทกฎหมาย แล้วก็มีกรณีศึกษาจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจมาคุยกันด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจหลักการนี้ให้มันชัดเจนไปเลยนะครับว่า ไอ้เจ้าข้อสันนิษฐานเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทตอนไหน แล้วมันส่งผลต่อรูปคดีจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในคดีที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรือความเสียหายต่างๆ ที่เราอาจจะเจอกันได้บ่อยๆนะครับ
งั้นเราเริ่มกันที่หลักการพื้นฐานก่อนเลยนะคะ มาตรา แปดร้อยสี่สิบเอ็ด วรรคแรกเนี่ยเขาวางหลักการใหญ่ ๆ ไว้ว่ายังไงนะคะ
ครับ หลักพื้นฐานจริง ๆ เลยก็คือ ใครกล่าวอ้าง ผู้นั้นต้องนำสืบครับ ง่ายๆ คือไม่ว่าจะเป็นฝั่งโจทก์ที่ฟ้องคดี หรือฝั่งจำเลยที่ต่อสู้คดีก็ตามเนี่ย ถ้าคุณยกข้อเท็จจริงอะไรขึ้นมาเพื่อสนับสนุนฝั่งตัวเองนะ คุณก็มีหน้าที่ต้องหาพยานหลักฐานมายืนยันข้อเท็จจริงนั้นให้ได้
อือฮึก็คือใครพูดอะไรต้องมีหลักฐานมา support ว่างั้นเถอะ
ใช่เลยครับ
แต่ทีนี้มันก็มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจมากๆ อยู่ในวรรคสองใช่ไหมคะ เรื่องข้อสันนิษฐานนี่แหละค่ะ
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญเลยวรรคสองเนี่ยเขาบอกว่า แต่ถ้ามันมีข้อสันนิษฐานที่กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนเลย หรืออาจจะเป็นข้อสันนิษฐานที่เอ่อตามปกติของเหตุการณ์มันควรจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะ
ค่ะ
แล้วข้อสันนิษฐานนั้นน่ะมันเป็นประโยชน์กับฝ่ายไหน ฝ่ายนั้นก็จะสบายขึ้นหน่อยหนึ่ง คือแค่พิสูจน์ให้ศาลเห็นได้ว่าเรื่องของเราเนี่ยมันเข้าเงื่อนไขตามข้อสันนิษฐานนั้นๆนะ
ค่ะ อ๋อ แค่เข้าเงื่อนไข
ใช่ครับ พอพิสูจน์ได้แค่นั้น ภาระหนักๆในการพิสูจน์ประเด็นหลักของเรื่องนั้นไปเลยเนี่ย มันจะถูกผลักถูกโยนไปให้อีกฝ่ายหนึ่งรับผิดชอบแทนทันทีเลย
โห ฟังดูเหมือนเป็นตัวช่วยสำคัญเลยนะคะ พอจะมีตัวอย่างที่แบบเห็นภาพชัดๆไหมคะว่ามันเปลี่ยนภาระกันยังไงจริง
ได้เลยครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกมากๆเลยนะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับยานพาหนะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สามเจ็ด
ๆ อ๋อ มาตรา สี่สามเจ็ด เรื่องรถยนต์ เครื่องจักรกล
ใช่ครับ สมมุติง่ายๆนะครับว่านายแดงกำลังเดินอยู่ดีๆ แล้วถูกรถยนต์ที่นายดำขับเนี่ยชนเขาให้ นายแดงก็เลยฟ้องเรียกค่าเสียหายจากนายดำ
ค่ะ
ตามหลักปกติเลยเนี่ยนายแดงโจทก์ก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่านายดำขับรถประมาทเลินเล่ออย่างไรถึงทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้
ซึ่งบางทีก็ยากนะคะที่จะหาหลักฐานว่าเขาประมาทยังไงณวินาทีนั้น
ถูกต้องครับ แต่นี่แหละครับมาตรา สี่สามเจ็ด เข้ามาช่วยเลย กฎหมายมาตรานี้เขาสันนิษฐานไว้ให้ก่อนเลยว่า บุคคลผู้ควบคุมยานพาหนะเอ่อที่เดินด้วยกำลังเครื่องจักรกลเนี่ยต้องรับผิดชอบในความเสียหายใด ๆ ที่เกิดขึ้นเพราะยานพาหนะนั้น
อ๋อ คือสันนิษฐานว่าคนขับผิดไว้ก่อนเลย
ประมาณนั้นครับ คือมันสร้างข้อสันนิษฐานความรับผิดขึ้นมา เพราะงั้นเนี่ยนายแดงแค่พิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ได้ว่า ขณะเกิดเหตุนั้นน่ะนายดำเป็นคนขับรถคันนั้นจริง ๆ นะ แค่นี้นายแดงก็ได้ประโยชน์จากข้อสันนิษฐานนี้แล้วครับ
แล้วภาระไปตกที่ใครต่อคะ
ภาระก็จะถูกผลักไปที่นายดำจำเลยทันทีเลยครับ ทีนี้กลายเป็นนายดำที่ต้องหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์หักล้างข้อสันนิษฐานนี้ให้ได้ เช่น ต้องพิสูจน์ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริง ๆ ควบคุมไม่ได้ หรือพิสูจน์ว่าเป็นเพราะความผิดของนายแดงเองต่างหาก ถ้าพิสูจน์ได้นายดำถึงจะหลุดพ้นจากความรับผิดไปได้ครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือกฎหมายช่วยตั้งต้นให้ฝ่ายผู้เสียหายก่อน เพราะว่าการควบคุมยานพาหนะมันมีความเสี่ยงสูงอยู่แล้ว ทีนี้ลองมาดูในคดีจริง ๆ กันบ้างดีกว่าค่ะ อย่างมีคำพิพากษาฎีกาที่ เก้าหกแปดแปด สองห้าห้าแปด เคสนี้เป็นเรื่องรถบรรทุกชนกับรถแท็กซี่ แล้วรถบรรทุกก็เสียหลักไปชนท่อประปาของการประปาเสียหาย การประปาก็เลยฟ้องคนขับรถบรรทุกกับคนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง กรณีแบบนี้ข้อสันนิษฐานตามมาตรา สี่สามเจ็ด น่าจะช่วยการประปาได้เต็มที่เลยไหมคะ
อืม ก็น่าคิดนะครับ ฟังดูเหมือนว่าการประปาโจทก์น่าจะได้ประโยชน์จากข้อสันนิษฐานนี้เต็มๆเลย เพราะว่าคนขับรถบรรทุกเนี่ยเป็นผู้ควบคุมยานพาหนะที่เดินด้วยเครื่องจักรกลชัดเจน
ใช่ค่ะ
แต่ในคดีนี้ศาลฎีกาท่านกลับมองต่างออกไปนิดหน่อยครับ ท่านวินิจฉัยว่า ถึงแม้โจทก์จะได้ประโยชน์จากข้อสันนิษฐานตามมาตรา สี่สามเจ็ด ก็จริงอยู่ แต่ว่าโจทก์ก็ยังคงมีหน้าที่ต้องนำสืบข้อเท็จจริงเบื้องต้น ให้ศาลพอเห็นได้ก่อนว่า อุบัติเหตุที่รถสองคันชนกันในตอนแรกเนี่ย มันน่าจะเกิดจากความประมาทของคนขับรถบรรทุกจำเลยที่หนึ่งจริง ๆ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะอ้างข้อสันนิษฐานลอยๆ ขึ้นมาได้เลย
อ๋อ คือต้องมีอะไรมาสะกิดให้ศาลเชื่อหน่อยๆก่อน
ประมาณนั้นครับ เพราะในคดีนี้พยานหลักฐานเบื้องต้นที่โจทก์นำสืบมา มันยังไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะชี้ไปในทำนองนั้นได้ศาลก็เลยบอกว่าลำพังแค่ข้อสันนิษฐานอย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้โจทก์ชนะคดีได้ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าข้อสันนิษฐานนี้ไม่ใช่ยาวิเศษหรือไม่ใช่เช็คเปล่านะคะ คือต้องมีหลักฐานตั้งต้นมาประกอบอยู่บ้างเหมือนกัน แล้วถ้ากรณีที่ฟ้องผิดประเด็นไปเลยล่ะคะ อย่างในฎีกา สองศูนย์ศูนย์ แปด สองห้าหกเจ็ด ที่เป็นคดีเกี่ยวกับเหตุเพลิงไหม้ อันนี้เป็นยังไงคะ
คดีนี้น่าสนใจครับ คือโจทก์ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาฟ้องว่าจำเลยประมาทเลินเล่อ คือไม่ยอมดับไฟที่มันไหม้อยู่ในลานจอดรถ จนกระทั่งไฟมันลุกลามไปไหม้รถยนต์ที่โจทก์รับประกันภัยเอาไว้ ได้รับความเสียหาย อันนี้เป็นการฟ้องโดยอาศัยหลักเรื่องละเมิดทั่วไปเลยครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ
ค่ะ ฟ้องฐานประมาททั่วไป
ใช่ครับ แต่ทีนี้ศาลชั้นอุทธรณ์ท่านดันไปวินิจฉัยในอีกประเด็นหนึ่งเลย ท่านไปวินิจฉัยว่าสาเหตุเพลิงไหม้เนี่ยมันเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ซึ่งไฟฟ้าเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินอันเป็นของเกิดอันตรายได้โดยสภาพ แล้วท่านก็เลยไปยกเอาข้อสันนิษฐานความรับผิดเกี่ยวกับทรัพย์อันตราย น่าจะอิงหลักคล้ายๆมาตรา สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แต่เป็นเรื่องทรัพย์อันตราย มาใช้ช่วยโจทก์ใช่อย่างนั้น
เอ้า ฟ้องเรื่องประมาทไม่ดับไฟแต่ศาลไปตัดสินเรื่องไฟฟ้าลัดวงจร
ใช่ครับ ศาลฎีกาท่านก็เลยบอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าในคำฟ้องเดิมเนี่ยโจทก์ไม่ได้กล่าวอ้าง หรือไม่ได้ฟ้องมาเลยว่าเหตุเพลิงไหม้มันเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจร การที่ศาลอุทธรณ์ไปวินิจฉัยในประเด็นนี้ แล้วเอาข้อสันนิษฐานเรื่องทรัพย์อันตรายมาใช้เนี่ยมันเลยกลายเป็นการวินิจฉัยในเรื่องที่นอกฟ้องนอกประเด็นไป ซึ่งขัดต่อหลักในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งสี่สอง ครับ
จะไปยกมาใช้ลอยๆ หรือนอกเรื่องที่ฟ้องไม่ได้ ทีนี้มีอีกคดีที่ดูจะซับซ้อนมากๆเลยค่ะ คือฎีกา สองสี่หนึ่งเจ็ด สองห้าหกสอง คดีเรือบรรทุกน้ำตาลล่มในแม่น้ำเจ้าพระยา คดีนี้เห็นว่ามีหลายประเด็นมากๆที่เกี่ยวกับข้อสันนิษฐานเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คดีนี้เป็นกรณีศึกษาที่ดีมาก มีหลายจุดที่น่าสนใจเกี่ยวพันกับเรื่องที่เราคุยกันอยู่เลยครับ อย่างแรกเลยคือเรื่อง ใครคือผู้ควบคุมยานพาหนะตัวจริงตามความหมายของมาตรา สี่สามเจ็ด
ค่ะ ยังไงคะ
คือในคดีนี้เนี่ยมีจำเลยที่เป็นเจ้าของเรือจำเลยที่สอง แต่ศาลฎีกาท่านดูข้อเท็จจริงแล้ววินิจฉัยว่าเจ้าของเรือคนนี้ไม่ต้องรับผิดในฐานะผู้ควบคุมยานพาหนะตามมาตรา สี่สามเจ็ด นะ เพราะอะไร เพราะข้อเท็จจริงปรากฏว่าคนที่ควบคุมเรือจริงๆในขณะเกิดเหตุเรือล่มเนี่ยคือลูกชายของเขาซึ่งเป็นจำเลยที่สี่ ไม่ใช่ตัวเจ้าของเรือเอง ถึงแม้ว่าเจ้าของเรือจะมีชื่อเป็นผู้ควบคุมเครื่องยนต์ในทะเบียนเรือก็ตาม แต่ศาลท่านดูว่าณเวลานั้นจริงๆใครเป็นคนคุมอยู่
อ๋อ คือดูที่การควบคุมณเวลาเกิดเหตุเป็นสำคัญ ไม่ใช่แค่ตามเอกสาร
ถูกต้องครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากคือเรื่องการบรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
อันนี้มีผลยังไงทางกฎหมายคะ
มีผลมากครับศาลมองว่าการที่เรือบรรทุกน้ำตาลเกินอัตราที่กฎหมายว่าด้วยการเดินเรือในน่านน้ำไทยกำหนดไว้เนี่ยมันถือเป็นการฝ่าฝืนบทกฎหมาย ซึ่งบทกฎหมายเนี่ยมีวัตถุประสงค์มีเจตนาเพื่อปกป้องบุคคลอื่น หรือเพื่อความปลอดภัยสาธารณะอยู่แล้ว พอมีการฝ่าฝืนแบบนี้ปุ๊บ มันจึงเกิดเป็นข้อสันนิษฐานว่า ผู้ที่ฝ่าฝืนนั่นแหละ เป็นฝ่ายผิดขึ้นมาทันทีเลยครับ อันนี้เป็นไปตามหลักในมาตรา สี่ ร้อยยี่สิบสอง
โห แค่บรรทุกเกินก็โดนสันนิษฐานว่าผิดไปก่อนเลย
ใช่ครับ ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้มันผูกมัดทั้งตัวผู้ควบคุมเรือณขณะนั้นคือจำเลยที่ สี่ และยังรวมไปถึงบริษัทเจ้าของเรือจำเลยที่ สาม ด้วยนะครับ ในฐานะที่รู้เห็นยินยอมให้มีการบรรทุกเกินเกิดขึ้น
แล้วเรื่องความรับผิดอื่นๆล่ะคะ มีอะไรอีกในคดีนี้
ก็มี หลักเรื่องนายจ้างต้องร่วมรับผิดกับการกระทำละเมิดของลูกจ้างที่ทำไปในทางที่จ้างด้วยครับ ตามมาตรา สี่สองห้า คือบริษัทเจ้าของเรือจำเลยที่ สาม ซึ่งเป็นนายจ้าง ก็ต้องร่วมรับผิดกับคนควบคุมเรือจำเลยที่ สี่ ซึ่งเป็นลูกจ้าง ในความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำของลูกจ้าง
ค่ะ
แล้วก็มีประเด็นเรื่องมลพิษทางน้ำอีก คืออาจจะมีคนแย้งว่า เอ๊ะ น้ำตาลมันไม่ใช่สารพิษโดยตรงนี่นา แต่ศาลท่านมองที่ผลกระทบครับ การที่น้ำตาลจำนวนมหาศาล มันละลายลงไปในแม่น้ำเนี่ย มันทำให้เกิดกระบวนการที่ใช้ออกซิเจนในน้ำไปเยอะมาก จนออกซิเจนลดลงฮวบฮาบ เกิดภาวะน้ำเน่าเสีย ปลาตายเป็นจำนวนมาก ศาลก็เลยถือว่า สภาพแบบนี้แหละ คือสภาวะมลพิษ ตามความหมายของพรบส่งเสริมรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติได้เหมือนกัน คือต้องดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจริงณสถานการณ์นั้นๆ
ไม่ใช่แค่ดูว่าตัวสสารมันเป็นพิษโดยตรงหรือไม่ แต่ดูผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวม
ใช่ครับ และที่ซับซ้อนไปกว่านั้นคือ แม้แต่ผู้ว่าจ้างก็อาจจะไม่รอดครับ ในคดีนี้มีจำเลยที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างให้ขนส่งน้ำตาลล็อตนี้ศาลเห็นว่าผู้ว่าจ้างรายนี้ รู้อยู่แล้วว่าเรือลำที่มารับช่วงขนส่งต่อนั้นน่ะมีการบรรทุกเกินอัตราอยู่ แต่ก็ยังเพิกเฉย ไม่ได้ห้ามปรามหรือจัดการอะไรศาลก็เลยวินิจฉัยว่าผู้ว่าจ้างรายนี้ก็ต้องร่วมรับผิดในผลแห่งละเมิด หรือความเสียหายที่ผู้รับจ้าง คือบริษัทเรือได้ก่อขึ้นด้วย ตามหลักมาตรา สี่สองแปด ครับ
โอ้โห คดีเดียวแต่โยงไปหลายหลักการมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องใครคุมจริง ใครฝ่าฝืนกฎ นายจ้างลูกจ้าง มลพิษ แล้วก็ผู้ว่าจ้างอีก สรุปแล้วจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย จะเห็นได้ว่าข้อสันนิษฐานตามกฎหมายนี่เป็นเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยลดภาระการพิสูจน์ของฝ่ายที่ได้รับประโยชน์ได้จริงๆ
ใช่ครับ มันช่วยได้เยอะเลย
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วจะชนะคดีได้เลย อย่างน้อยๆก็ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่เป็นเงื่อนไขให้เข้าองค์ประกอบของข้อสันนิษฐานนั้นๆ ให้ได้ก่อน แล้วก็อย่างที่เห็นจากฎีกาแรก บางทีก็อาจจะต้องมีหลักฐานเบื้องต้นอื่นๆ มาสนับสนุนบ้างนิดหน่อยด้วย แถมยังต้องระวังเรื่องการฟ้องให้ตรงกับประเด็นที่เราจะยกข้อสันนิษฐานมาใช้อีก ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นนอกฟ้องนอกประเด็นไปได้
ถูกต้องเลยครับ สรุปได้ดีมากครับ แล้วมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ คือจะเห็นว่าข้อสันนิษฐานหลาย ๆ อันที่เราคุยกันเนี่ย มันมักจะไปเกี่ยวพันกับการควบคุมสิ่งที่อาจก่อให้เกิดอันตรายได้ง่าย เช่น ยานพาหนะ หรือทรัพย์อันตราย หรือไปเกี่ยวกับการกระทำที่มันฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อความปลอดภัย เช่น การบรรทุกเกิน การไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอะไรทำนองนี้
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
ซึ่งพอคิดแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อนะครับว่า เออ แล้วในยุคปัจจุบันหรือในอนาคตอันใกล้นี้ ที่เทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากเหลือเกิน เรามีระบบอัตโนมัติเข้ามาทำงานแทนคนมากขึ้น มีเรื่องของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่เข้ามาควบคุมสิ่งต่างๆ ตั้งแต่รถยนต์ไร้คนขับ ไปจนถึงระบบซับซ้อนอื่น
อืม น่าคิดนะคะ
ๆ คำถามคือ ข้อสันนิษฐานแบบเดิมๆที่มันอาจจะเน้นไปที่ตัวบุคคลเป็นผู้ควบคุม หรือเน้นการกระทำที่ชัดเจนแบบที่เราคุ้นเคยกันมาเนี่ย มันจะยังสามารถปรับใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า กับความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากเทคโนโลยีใหม่ๆ เหล่านี้ หรือว่าจริง ๆ แล้ว เราอาจจะต้องการกรอบคิด หรือต้องการข้อสันนิษฐานในรูปแบบใหม่ ๆ ที่ออกแบบมาเพื่อรองรับสถานการณ์เหล่านี้โดยเฉพาะหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องขบคิด ถกเถียงและพัฒนากฎหมายกันต่อไปในอนาคตนะครับ
One, two, three, four.